นี่นะครับนั่งนั่งตรงนี้ก่อนนะท่าแรกครับผม มองขึ้นไปข้างบนมันจะเห็นลายเกล็ดนะครับสวยๆงามๆแล้วก็ไปอยู่ตรงนั้นครับผม
ไปเหลือไป เหลือไปสิ
ไปครับคนละสองภาพครับผม รีบเลยหันหน้ามาทางนี้นะครับ
เร็วรีบเร็ว
ดูหยอกว่าทำแบบไหนทำตามเขา
มองหน้าขึ้นข้างบนดูลายหินครับผมนั่นแหละครับผม
ดูสวยสวย
จะเริ่มจะนั่งไปในนี้ก็ได้แบบแบบสวยๆก็ได้ไม่ต้องนั่งอย่างนี้มาดูแบบนู่นท้ายมองข้างบน
อ่าโอเค
มาครับไปยืนก้อน
ไป
แล้วก็เข้าไป
หินครับผม
ต่อเลย
ก้อนหินโน้น
ด้านในครับผม
พี่เหลือไปซ้อมนั่งเลยเดี๋ยวโจ้
หันหน้ามาครับหันหน้ามา
นั่งก่อนเลย
หันหน้ามาเดี๋ยว
คนละกล้องไปเลย
เดี๋ยวมันจะติดกัน
เออเออคนละกล้องไปเลย
<laughs> โยนไม่เข้าเอ้า
นี่
เดี๋ยวก่อน
เอาถ่ายคนนั้นก่อนหน่อยสิครับผม
เดี๋ยวก่อนคนเดียวเข้าไปอยู่ นั่งเลยแล้วขา
อ่าแม่มา
นั่งเลยครับนั่งเลยครับ
วาง แล้วก็มองไปตรงข้างบน
เดี๋ยวจะไปกล้องโน้น
เออเออ
มองน้อยๆไม่ต้องมองเยอะ
แหงนไปเลยเจ๊เหลิม
อ่าแม่เสร็จแล้ว
มองทำไมมาสวยแท้บอกมัน
แม่ไปจ้องไปกล้องไปกล้องโจ้ต่อเลย
เมืองลับแล ครับผมที่
โจ้ถ่ายให้อ่าไปจีไป
แล้วก็มาถ่ายกลุ่มกัน
อ่าเงยหน้าหันหน้ามาในนิดนึง
นี่
โอเค
สวย
โอเคไปกล้องโจ้ต่อเลย
เซ็กซี่ขยี้ใจ
เจเคที่ไหน
พี่จิตรหลบหน่อย โอเค สวย โอเค ได้ครับไปโอเค
โจนั่งหรือยัง
ไม่เอา
นี่ไม่เข้าไม่เป็นรู้เป็นอะไร
เราถ่ายรูปกลุ่มอย่างเดียว
ไปที่เดี๋ยวจะหาว่ารูปเราทำไมไม่มี
เออไปนั่งแบบนี้
มาแล้วเดี๋ยว
รับพลัง
ไม่เป็นไรโจ้ไปนั่งยัง
โจรอพี่
เขานั่งหมดแล้ว
อ่ะมามา
ไปโจ้ไปนั่งยัง
หยองมาถามเยอะใช่ป่ะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
มองเข้ามาข้างบนนู้น
เนี่ยมอง
นั่นแหละครับผม
โอเคแซวเก่งนะ
โอเค
นี่สวย
อ่ะมา
ต้องให้ลูกเลยนั่งจัดกระดูกไม่ได้ ไม่ค่อยโดนจัดกระดูกจะแค่ ไม่ค่อยโดนแบบ
เดี๋ยวตั้งกล้องให้ผมจะถ่าย
แรงๆ